สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นเสื้อรหัส MF ศูนย์ เจ็ด สอง ep นี้จะเป็น ep ห้า พี่เมย์จะสาธิตวิธีการเก็บคอเสื้อ คอเสื้อนะคะ จะเป็นทรงแบบนี้ก่อนที่เราจะเก็บ คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้า เราจะเก็บสูงขึ้นมาเพื่อให้คอกระชับนิดนึงค่ะ ต่อไหมเข้าไปตรงหัวไหล่นะคะ ด้านไหนก็ได้ ต่อแล้วก็มัดเงื่อนตายหนึ่งเงื่อน ใส่ marker ไว้ให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น เราจะถักลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ช่องโซ่ที่เราเริ่มต้นนะคะ เอาหัวเข็มแทงแล้วดึงห่วงขึ้นมา เริ่มด้วยโซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง ถักลงไปที่เดียวกัน เป็นลาย triple crochet หรือพอสองคอสองตัวอยู่ในช่องนะคะ คั่นด้วยโซ่สอง ถักแบบนี้ลงไปทุกช่องค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ สองตัวลงไป โซ่สอง แล้วเดี๋ยวแถวที่สองมันจะดึงกระชับเข้ามาค่ะ โซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้ง ถัก triple crochet ค่ะ triple crochet คือพอสองคอ ถักลายแบบนี้วนรอบ ปิดงานคอเสื้อแถวที่หนึ่งนะคะ โซ่สอง แล้วเราก็แทงลงไปตรงโซ่ที่เราเริ่ม แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน แถวต่อไปเราจะรวบสองหลักนี้เข้าด้วยกัน แล้วเปลี่ยนการถักจากการถัก พันหัวเข็มสองครั้งเป็นพอหนึ่งคอหรือลาย F นะคะ ลาย F ถ้าเราจะรวบเราจะขึ้นด้วยโซ่สอง พอโซ่สองเสร็จแล้วนะคะ พันหัวเข็ม แทงลงไปตรง เราไม่แทงช่องโซ่นะคะ แทงลงไปตรงกลางตรงนี้ ขึ้นมาแล้วเราก็รวบ พอรวบเสร็จแล้วนะคะ ข้างบนจะถักลายปุ่ม โซ่สามนะคะ แล้วแทงลงไปตรงนี้ค่ะ ตรงกลาง ดึงห่วงขึ้นมาแล้วรวบ หลังจากนั้นนะคะ พันหัวเข็ม ถัก double crochet หรือ F หรือพอหนึ่งคอค่ะ สองหลัก แล้วรวบเข้าด้วยกัน พอรวบเสร็จแล้วนะคะ โซ่สาม มาดูตอนที่ลงนะคะ พอโซ่สามเสร็จแล้ว มันไม่ลงตรงกลางค่ะ ลงตรงนี้ ลงตรงช่อง ดึงห่วงออกไป แล้วรวบแบบนี้ หลังจากที่เรารวบปุ่มเสร็จแล้วนะ ถักรวบสองหลักนี้ ดึงคอเข้าเพื่อให้คอไม่กว้างมากค่ะ ถ้าต้องการสบายๆขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะ โซ่สาม ลงไปที่ช่องเหมือนกัน แล้วถักซิงเกิล คอมันจะดึงเข้าแบบนี้ ถักแบบนี้วนรอบค่ะ ถ้าต้องการใส่สบายขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ถ้าต้องการให้คอเข้า ไม่ต้องขั้นโซ่ ให้แน่ใจนะคะว่าสวมศีรษะผ่าน ลายออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้มันจะดึงคอเข้าทั้งหมด ของพี่เมถักจะไม่มีการขั้นโซ่นะคะ เพราะต้องการดึงให้คอมันกระชับ พอเราโซ่สามเสร็จแล้วลงตรงนี้ค่ะ ลงตรงช่อง แล้วถักเป็นซิงเกิล พอซิงเกิลเสร็จแล้วนะคะ ต่อเลยไม่ต้องโซ่ รวบสองหลักเข้าด้วยกัน มันจะดึงคอให้เข้ามาค่ะ แล้วเราก็ถักโซ่สาม ตอนถักโซ่สามทำปุ่มลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะ ช่องระหว่าง แล้วเราก็ถักเป็นซิงเกิล ตอนที่ปิดงานค่ะ เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไปตรงจุดนี้ จุดที่เราเริ่มถักซิงเกิลที่เราเริ่ม แล้วดึงผ่าน เวลาเราปิดงานเราจะใช้เข็มสอดช่วยเก็บเศษ ดึงไหมตรงนี้ออกมา เอาไหมทั้งหมดใส่เข้าไปในเข็มสอดค่ะ หัวเข็มแทงลงไปในช่องโซ่อันถัดไป ดึงไหมเข้า งานมันจะเชื่อมต่อแบบนี้นะ แล้วเราก็เก็บซ่อนปลายไหมข้างใน สกิดแค่เส้นเดียวนะคะ ไม่ต้องให้มันโผล่ไปข้างนอก ล็อกไหม เอาไหมเนี่ยพันหัวเข็ม แล้วดึงแบบนี้ค่ะ ดึง ล็อกเพื่อไม่ให้ไหมมันหลุด สกิดไปตามลาย ตรงนี้ซ่อนเศษ จุดที่เราเริ่มต้นที่เรามัดไว้นะคะ เราก็เอาปลายไหมใส่เข้าไปในเข็มสอด เก็บซ่อนเศษไหมเหมือนเดิมค่ะ เหมือนตัวเมื่อกี้ ถึงตรงนี้ก็ถอด marker ได้เลย เก็บซ่อนปลายไหม ล็อกหนึ่งครั้งแทงไปข้างหน้าแล้วก็แทงย้อน แล้วก็ซ่อนเศษ ตัดปลายไหมให้ชิด ขั้นตอนการเก็บเศษให้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้เป็นคอเสื้อออกมา คอเสื้อก็จะเป็นลายแบบนี้ ไหมที่พี่เมย์ใช้อยู่นะคะ เป็นไหมที่อยู่ตัวไม่ต้องถัก ไหมมันจะทิ้งตัวแบบนี้อยู่แล้ว ทีนี้ถ้ากรณีที่คุณจะรีดนะคะ เวลารีดเราจะไม่รีดด้านที่เป็นด้านโชว์งาน ให้เรารีดด้านใน แล้วจุดที่จะรีดก็คือรีดตรงนี้ค่ะ รีดให้ลายตัวลายพัดตัวเนี้ยมันอยู่ตัว รีดด้านในนะคะ ยืด รีดยืดลายออกมา แล้วกดตรงที่เป็นมุมนี้ให้อยู่ตัว ไม่ควรรีดที่เป็นด้านโชว์งานนะคะ เพราะงานมันจะขึ้นเงา คอเสื้อก็ไม่ต้องรีดนะคะ มันจะทำให้คอเสื้อย้วย คอเสื้อให้มันอยู่ทรงของมันแบบนี้เลย ข้อมูลของเสื้อตัวนี้และช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ คลิปต่อไปจะเป็น อี พี สุดท้ายจะเป็นสรุปภาพรวมของเสื้อตัวนี้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ